ไอ้รปภฉันบอกให้ไปยกให้พวกฉันก่อนไง
ฉันบอกให้ไปยกฉันก่อน
แล้วแล้ว
ไปสิ
พวกคุณมองรปภว่าเขาเป็นขี้ข้าขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นหน้าที่ฉันที่ต้องไปยกเองหรือไง
ฉันจะตามไปจิกไปกัดแกทุกที่เลย
ฉันจะฟ้องท่านประธานให้ไล่แกออก
บีม ลูกชายท่านประธานกลับมาจากเมืองนอกครั้งนี้ เราจะต้องถือโอกาสเข้าไปทำความรู้จัก
ต้องแน่อยู่แล้วแหละฝน เพราะบริษัทเรากำลังเสนองานต่อท่านประธาน จังหวะนี้แหละ จะได้ของานด้วย
ใช่ โบนัสก้อนโตกำลังรอเราอยู่
เฮ้ยอารมณ์เสียแต่เช้าเลยเว้ย
เฟิร์นเฟิร์น แหม พอรู้ว่าลูกชายท่านประธานมาเลยยิ้มแป้นเลยนะ เคยเห็นหน้าเหรอ
ฮึมไม่เคยเห็นหรอก แล้วเธอเคยเห็นหรอ
อืมไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไม่เอาของหลังรถเหรอ
ของมันหนัก เดี๋ยวเราให้รปภที่บ้านนี้ยกให้ก็ได้
เมื่อไหร่เสื้อจะมาวะเนี่ย
นี่รปภรปภ
เรียกใครวะ
ออม ดูสิ มันทำหูทวนลมทำเป็นไม่ได้ยิน
สงสัยคงจะหูตึง แบบเนี้ยต้องบ้องหูสักทีแล้ว นี่รปภแกไม่ได้ยินที่เพื่อนฉันเรียกเหรอ
ได้ยิน แต่ผมสงสัยอยู่ว่า พวกคุณเรียกใคร
ก็เรียกแกนั่นแหละ ไอ้รปภ
คุณเข้าใจผิดแล้ว ผมไม่ใช่รปภ
<laughs> ดูมันพูดสิ แต่งตัวแบบนี้บอกไม่ใช่รปภ
ถ้าแกไม่ใช่รปภแล้วแกเป็นประธานบริษัทหรือไง ไปยกของให้ฉันนู่น
ไม่ต้อง
บีม
บีม
น้ำฝน
น้ำฝน
ไปยกให้ฉันก่อน ของฉันมีหลายชิ้น ไม่กระจอกเหมือนบริษัทนี้หรอก
บีม ฉันไม่ได้อยากจะหาเรื่องนะ เพราะวันนี้ฉันกำลังจะได้งานจากท่านประธาน
อุ๊ย ฉันกล้าพูดนะออม บริษัทฉันต่างหากที่จะได้งาน เพราะว่า ฉันเอาของแพงๆมาต้อนรับลูกชายท่านประธาน
ฉันก็มี มายกให้ฉันก่อน
ไปยกให้ฉันก่อน
ไม่ต้องมายกให้ผู้ฉันก่อน
อะไรต้องไปยกให้ฉันก่อน
ฉันบอกว่าให้ไปยกให้ฉันไง
นี่ ได้ยินไหมเนี่ย
ไอ้รปภฉันบอกให้ไปยกให้ผู้ฉันก่อนไง
ฉันบอกให้ไปยกฉันก่อน
ไม่
ฟังไม่รู้เรื่องหรือไงไป
ไม่ได้ยินหรือไง
แล้วแล้ว
ไปสิ
หยุดพอแล้ว พวกคุณมองรปภว่าเขาเป็นขี้ข้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เน่ไอ้ขี้คอก ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่แกมันเป็นหน้าที่ฉันที่ต้องไปยกเองหรือไง
ถ้าแกไม่ไปยกให้ฉันนะฉันจะฟ้องท่านประธานให้ไล่แกออก
แล้วถ้าแกไปสมัครงานที่ไหนฉันจะตามไปจิกไปกัดแกทุกที่เลย
พวกคุณทำให้ผมรู้สึกเสียใจที่ทำไม่ดีกับรปภแต่ผมว่านะรปภเขายังมีความเป็นคนมากกว่าพวกคุณทั้งสี่คนอีก
สรุปแกจะไปยกของให้พวกเราหรือเปล่า
ไม่
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีจ้า แล้วทำไมเหงื่อซกกันอย่างนี้ล่ะ
ก็รปภน่ะสิคะ มันไม่ช่วยพวกหนูยกของ พวกเราก็เลยต้องยกกันเอง
แต่จริงๆเขาก็ทำถูกต้องแล้วนะ หน้าที่ของเขาคือรักษาความปลอดภัย ไม่ได้มายกของ
ค่ะ เอ่อ ท่านคะ ลูกชายท่านอยู่ไหนเหรอคะ พอดีพวกเราอยากทำความรู้จักนะคะ
เมื่อกี้เห็นว่าไปเปลี่ยนชุดข้างบน นั่นไง มาพอดีเลย
เป็นไงยังอยากจะใช้ผมยกของอยู่ไหม
อืม อืมเป็นอะไรเนี่ย น้ำไม่แรงเลย เป็นอะไรของมันเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยไอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยคุณเช็ค ผมขอโทษนะครับคุณเช็ค
แกเล่นอะไรของแกเนี่ย
พอดีผมรดน้ำต้นไม้อยู่แล้วก๊อกมันเสียนะครับผมขอโทษจริงๆครับผมขอโทษ
อืมไอ้รปภ ถอดเสื้อของแกมาอยู่นี่
คุณเช็ค
ถอดออกมาเร็ว
ครับ
แกนี่มันเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆเดี๋ยวฉันจะให้คุณพ่อไล่แกออก เอามานี่ เอาไปซักเดี๋ยวนี้
ครับคุณเช็ค
โอ้ยหนาว
เออ ไม่แล้วค่ะ
ไม่แล้วค่ะ
ขอโทษค่ะ หนูเข้าใจผิดค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอเช็ค
ก็พวกนี้สิครับคุณพ่อ เขาดูถูกผมทำเหมือนกับผมไม่ใช่คน
เน่ไอ้ขี้คอก ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่แก มันเป็นหน้าที่ฉันที่ต้องไปยกเองหรือไง
ถ้าแกไม่ประโยชน์ให้ฉันนะ ฉันจะฟ้องท่านประธานให้ไล่แกออก
แล้วถ้าแกไปสมัครงานที่ไหน ฉันจะตามไปจิกไปกัดแกทุกที่เลย
ขอโทษจริงๆค่ะ ก็คุณเช็คใส่ชุดรปภพวกเราไม่รู้จริงๆนะคะ
แล้วคนที่ใส่ชุดรปภคุณจะไปดูถูกเขาแบบนี้ได้เหรอ เมื่อกี้ผมเพิ่งโทรไปขอโทษเขามากับสิ่งที่ผมทำกับเขา แต่ตอนนี้สิ่งที่พวกคุณทำกับผม พวกคุณจะต้องรับผิดชอบกับนิสัยต่ำตมของพวกคุณ คุณพ่อครับ ผมขอตัดสินใจบางเรื่องในบริษัทได้ไหมครับ
ได้สิ ยังไงพ่อก็ต้องยกบริษัทให้แกอยู่แล้ว
ขอบคุณครับคุณพ่อ ต่อไปนี้จะไม่มีการทำสัญญาใดๆกับบริษัทพวกคุณ
ไม่นะคะท่านประธานคะท่านประธานคะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะ
ขอโทษค่ะ
และสัญญาใดๆที่เคยทำไว้ ผมขอยกเลิกทั้งหมด
ไม่นะคะท่านประธาน
ทำยังไงดีอะหนูขอ หนูขอร้องนะคะหนูขอโทษค่ะ
จำไว้นะคะ แต่ละอาชีพมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบแตกต่างกันไป ถ้ารู้จักมอบหมายงานให้ตรงตามหน้าที่ เคารพในอาชีพของอีกฝ่าย สังคมเราคงน่าอยู่ขึ้นกว่านี้นะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน